สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราจะต้องสัมภาษณ์ยังไง
เตรียมพบกับศึกแห่งศักดิ์ศรีของสี่ค่ายดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สงครามทำเพลง Melody to Masterpiece จาก 13 เรื่องราวแรงบันดาลใจผ่าน The Melody ทั้งศิลปิน นักแสดง และบุคคลสำคัญจากทุกวงการ ที่จะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเพลง สู่ความสนุกสุดลุ้นกับไอเทมลับ
เราไปพบกับ Secret Item A กันเลยครับ
ที่เป็นได้ทั้งตัวช่วย หรือตัวป่วน ทั้งเหล่านักร้องระดับเทพ หรือเครื่องดนตรีจากทั่วโลก ดราม่ากดดันสุดขีด
ยังไม่รู้ว่าจะเอามาใส่ในเพลงยังไงด้วยซ้ำ
กับการผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานเพลงที่จะถูกจดจำไปอีกนาน
มันไม่ง่ายเลยครับ
สุดประทับใจกับโชว์ของเพลงระดับ Masterpiece ที่จะกลายเป็นเพลงฮิตเพลงต่อไปของเมืองไทย สงครามทำเพลง Melody to Masterpiece สงครามของคนดนตรีที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน
สิงห์คอร์ปอเรชั่น และ True Corporation ขอเชิญชมละครเพลงรื่นอารมณ์ผสมอลเวง บ้านเรือนเคียงกัน สุนทราภรณ์ The Musical เรื่องราวสนุกของคนบ้านติดกัน ที่เปลี่ยนจากคนไม่กินเส้นเป็นคนที่รู้ใจนำแสดงโดยปออันนบเป็นคู่กัดกับแป้งมิตรชัย ต้นธนสิทธิ์มาตามจีบซานินิพาพรร่วมด้วยเนสนิสาชน ตีวิวิทน้ำและนันจากเวที AF และนักแสดงสายฮาคับคั่งเพลินอารมณ์กับ 22 เพลงสุนทราภรณ์อาทิอุสาสวาท
อุตสาฟ้ากระจ่างทั่วนภา
ใจรัก
ใจอ้อยใจเจ้าเอ๋ย
และเพลงไพเราะอีกมาก แสดงวันที่ 2 ถึง 31 มีนาคม ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ รอบบ่าย 2 โมง ที่โรงละคร M Theater ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดย